ชมนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับมาตามเลขนะครับที่ กระท่อมต้นโพต้นไทรนะครับ ก่อนที่จะไปกระท่อมต้นโพต้นไทรเรามาดู เลขนะครับที่ศาลแม่ลาวัลย์นะครับ มีผู้จุดธูปถูกเลขสามตัวเลยนะครับเนาะนะเดี๋ยวมาดูก่อนว่าจุดงวดที่แล้วนะครับ เลขอะไรนะครับ นี่คุณผู้ชมนะครับนี่ เลขสามตัวเลยนะครับนี่ เก้า เก้าห้าหนึ่งนะครับเก้าห้าหนึ่ง โอ้โหเนาะเสียดายเนาะ เก้าห้าหนึ่ง จุดธูปได้เก้าห้าหนึ่ง นะครับก็ถูกเต็มเต็มนะครับเนาะถูกเต็มเต็มเก้าห้าหนึ่ง ก็งวดที่แล้วนะครับถูกเยอะมากเลยครับ ชมเดี๋ยวดูว่าที่ไหนถูกบ้างนะครับมา เดี๋ยวเราไปดูว่าที่ กระท่อมต้นโพต้นไทรนะครับ ครับก็มากระท่อมต้นโพต้นไทรอยู่ด้วยกันนะครับ กระท่อมต้นโพต้นไทรนะครับหลวงปู่สวงนะครับเนาะสายบุญ นะครับขุมทรัพย์พญานาคนะครับได้เป็นเจ้าภาพ นะครับหลวงปู่สวงเอ็ดก็จะมาไหว้ตลอดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตจุดธูปนะครับไหว้หลวงปู่ก่อน วันนั้นก็เห็น งูนะครับวิ่งเข้าศาลใต้อยู่อยู่ใต้ฐานหลวงปู่ด้วยนะครับเนาะตลอดเลยนะครับ เนาะที่เห็นเดี๋ยวจะ วิ่งนะครับกวนชิดท่านถ่ายรูปให้ดูนะครับก็วิ่งอยู่ใต้ฐานหลวงปู่นี่แหละ นะครับเนาะ อยู่ตรงนี้เนาะ สาธุสาธุ เดี๋ยวก็มาดูเลข เลขแม่ครูจุดด้วยนะครับแม่ครูจุดวันนี้นะครับวันนี้วันศีล อุ้ยแม่ครูจุดไว้แล้วเนี่ย โอ้สาธุสาธุ อ่ะแม่ครูจุดวันนี้เด้อนะครับ แม่ครูจุดวันนี้นะครับ งวดนี้เป็นน่าจะเป็นงวดที่สี่นะงวดที่สี่แล้วนะครับงวดที่สี่แล้วนะครับที่เข้ามาจุดตรงนี้เป็นงวดที่สี่ สามห้าหกนะครับเลข สามห้าหกนะครับแม่ครูจุดได้สามห้าหก ไม่เคยพลาดนะครับสามห้าหกอ่ะ แม่ครูจุดนะครับ สามห้าหก นะครับ เนี่ยงวดที่แล้วเห็นไหมครับคุณผู้ชมงวดที่แล้วนะครับแม่ครูจุดนะครับนี่ก็คือ เนี่ย วันนั้นจุดได้ดูดีๆนะครับดูดีๆ ห้าเก้านะครับ ห้าเก้าเตต้าตีเป็นเลขหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันก็จะเป็น หนึ่ง ห้าเก้านะครับสามตัวเลยนะครับหนึ่งห้าเก้าก็บอกแล้วนะครับหนึ่ง กับเจ็ดตัวเดียวกันแล้ว อ่าถ้าเป็น เก้าก็จะเป็นหกได้เหมือนกันนะครับเนาะอ่ะ อันนี้ก็คือถูกอีกแล้วนะครับก็มีคนถูกแล้วก็ อ่า เลขที่อยู่เป็นหางว่าวถวายหลวงปู่วันนั้นนะครับ ก็ เป็นเลขนี้เช่นเดียวกันนะครับเนาะ ก็เป็นหนึ่งหกนะครับเนาะเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันนะครับเนาะ แล้วก็เก้ากับหกตัวเดียวกันก็จะเป็น อ่าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะครับเนาะก็เลขหลวงปู่จะเป็นอย่างนี้เนาะ ก็ถือว่าเข้าแล้วครับอ่ะงวดนี้ งวดนี้เลยงวดนี้จุดได้แล้วนะครับมีตัวเดียวตัวเดียวโดโดเท่านั้นตัวเดียวโดโดเท่านั้นก็คือ สามห้าหก สามห้าหกนะครับเนาะเลขที่ จุดได้วันนี้สามห้าหก นะแม่ครูจุดได้สามห้าหกนะครับก็คือเข้ามาทุกงวดนะ ยังไม่เคยพลาดนะครับยังไม่เคยพลาดเนาะ อ๋อสาธุสาธุนะครับมาขอหลวงปู่ สาธุสาธุนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมโพธิสัตโตมหาคุโนมหิทธิโกมหาลาโภอหังปูเชมิ สิทธิลาโภนิรันตรังพุทธังประสิทธิ ธัมมังประสิทธิ สังฆังประสิทธิอริยองสวงสัมปันโนอิติปิโสนะโมพุทธายะ อิสวาสุติมหาบันดาลสัจจังประสิทธิเม สาธุสาธุเด้อหลวงปู่เด้อ ให้ เอฟ ซี ที่ชมอยู่ในช่องขุมทรัพย์พญานาคเพจขุมทรัพย์พญานาคนะครับที่ชมอยู่ก็ให้ลูกหลาน มีโชค ถูกเลขถูกหวยร่ำรวยกันทุกคนเด้อหลวงปู่หมดหนี้หมดสิน ช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับขอเป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่มีจิตที่บริสุทธิ์ สาธุสาธุ ครับก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ ติดตามแล้วก็ ให้กำลังใจนะครับ ทิศพันธ์นะครับ ตรงนี้เป็นสถานที่เขาเรียกเรียกว่าเมืองโบราณนะครับเช่นเดียวกันเลยนะครับคุณผู้ชม ต้นโพต้นไทรโตเร็วแล้วก็อยู่ด้วยกันนะครับ อยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็ตรงนี้ตั้งแต่เอานะครับอัญเชิญรูปหลวงปู่สวงรูปเหมือนหลวงปู่สวงมาอยู่ก็เลขไม่เคยพลาดเลยนะครับเข้ามาทุกงวด เข้ามาทุกงวดจริงๆนะครับถ้าใครไปดูก็ต้องดูคลิปด้วยตลอดนะครับเข้ามาทุกงวดไม่เคยจุดยังไงก็ได้วันนี้วัน เขาเรียกว่าวัน วันศีลนะครับตรงนี้วันพระ ท่านจุด ถวายหลวงปู่ตั้งแต่ เช้าแล้วก็มาจุดธูปให้นะครับช่วงประมาณบ่ายโมงนะครับเนาะ นี่คุณผู้ชมนะครับ สาธุสาธุ เลขงวดที่แล้วก็เข้าเยอะนะครับคุณผู้ชมนะครับตอนบวงสรวงก็เข้าเยอะนะครับเนาะความฝันปัวในชิดก็เข้าเด้อนะครับฝันว่าได้กุญแจกุญแจก็เก้าเจหนึ่งอันก็เก้าหนึ่งนั่นแหละก็คือว่าเข้าอีกนะครับปัวในชิดอ่ะเรามาดูบรรยากาศที่นี่นะครับเห็นปูทำอะไรบ้างในสระสระเห็นว่าทำกระท่อมอยู่แล้วนะนะครับโอ้บัวว่าเห็นปูทำกระท่อมอะไรเนาะตรงนี้อีกเนี่ยท่านขยันนะปูในจิตเนี่ยกระท่อมยาคาท่านทำอะไรเนาะโอ้โอ้โหมีที่นั่งเล่นสบายตัวนี้เออจะปลอดภัยไหมเนี่ย <laughs> เนี่ยก็ทำโอ้โหเอายาคามาปูก็เป็นที่นั่งเล่นนอนเล่นได้แต่ปูไม่เคยเห็นมานอนสักทีทำไว้เฉยๆโอ้นี่ท่านทำเองเลยนะครับนี่โอ้โหเก่งจริงๆนะครับปูอนุชิตสรุปเลขครับคุณผู้ชมนะครับอีกครั้งหนึ่งนะเลขงวดนี้นะครับที่ได้นะที่ได้จริงๆก็นี่นะฮะก็ตามนี้เด้อนะครับเลขแม่ครูจุดแล้วเลขแม่ครูจุดแล้วสามห้าหกสามห้าหกสามกับแปดตัวเดียวกันอาจจะแปดห้าห้าแปดก็ได้เก้ากับหกตัวเดียวกันอาจจะเป็นห้าเก้าเก้าห้าก็ได้นะครับเนาะแต่จะพูดไว้เสมอว่าจะเป็นเลขหลวงปู่ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เนาะก็แล้วแต่ใครจะชอบนะครับเนาะตามนี้เลยนะครับเลขของแม่ครูจุดที่กระท่อมต้นโพต้นไทรจุดที่กระท่อมต้นโพต้นไทรให้ดูบรรยากาศครับเห็นปูบอกว่างูเข้ามาตลอดเลยนะครับให้เห็นนะเห็นตลอดนะครับเห็นงูเดียวที่วิ่งเข้านะครับแล้วก็อยู่ใต้ฐานพระนะครับเนาะก็เป็นไม่รู้อ่ะท่านชอบมามาอยู่ใต้ฐานหลวงปู่นะครับเนาะเป็นพญานาคหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะก็เห็นท่านนะเห็นบ่อยนะครับเห็นบ่อยก็ไม่รู้จะขึ้นมาก็ขนาดโล่งขนาดนี้ยังขึ้นมาไม่รู้ขึ้นมาทำไมนะครับพอพอเจอก็วิ่งเข้าฐานหลวงปู่ก็หายไปนะครับเจอที่ฐานหลวงปู่ก็จะหายไปเลยนะครับส่องหาก็ยังก็ไม่เห็นนะปู่อยู่ใต้ฐานหลวงปู่นี่แหละเนาะ เนี่ย แต่สังเกตดูปู่อนุชิตทำเองกับมือนะคุณผู้ชมเนี่ย ไม่ได้มีช่างทำให้นั่นเนี่ยพญานาค นะครับก็เป็นเป็นเป็นเรื่องที่เราบอกว่าเหลือเชื่อนะครับที่สามารถทำได้ ทั้งทั้งที่จะไม่ใช่ช่างเนาะแต่ก็ทำได้ออกมาสวยงามมาก นะครับถ้าใครดูคลิปละก่อนๆนู้นเลยครับจะรู้เลยว่า ปู่อนุชิตท่านทำเองแล้วก็ทำแบบ บ้านๆนะฮะดูฮะ เป็นพญานาคสีเขียวสวยงามมากนะครับเนาะ นะครับนี่ปู่อนุชิตนะครับ สาธุสาธุ นะครับทุกคนทุกท่านเด้อนะครับว่าวหลวงปู่ เดี๋ยวเราก็จะมาตามเลขฝันปู่อนุชิตแล้วว่าฝันแล้วนะครับฝันว่ายังไงเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับเลข ปู่อนุชิตอ่ะสรุปอีกครั้งหนึ่ง สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะตามนี้เลยนะครับเลข เลขของแม่ครูที่จุดได้ เดี๋ยวแอดจะส่งดูอีกครั้งหนึ่งนะครับคนที่จะ เพราะอะไรคนหลายท่านก็บอกว่าไอแอดส่งให้ด้วยนะครับบางคนเห็นไม่เหมือนกันอ่ะ จริงเยอะนะครับบางคนก็เห็นอาจจะไม่เหมือนกันเนาะ เนี่ย แต่แอดว่าคิดว่าน่าจะเห็นเหมือนกันแหละตอนนี้ ตัวเลขก็จะเป็นสามชัดมากแล้วก็ห้าชัดมากหกก็ชัดมาก หกกับเก้าตัวเดียวกันสามกับแปดตัวเดียวกันอ่ะ ก็ประมาณนี้เนาะประมาณนี้ แต่สองในส้มเดี๋ยวเลขมันเยอะอีกอ่ะให้ดูเฉยๆให้ผ่านแวบๆ ให้ผ่านแวบๆ เอ็ดอยากจะดูว่า งูที่เข้าไปอยู่ข้างล่างเนี่ยอยู่ตรงไหน ทำไมมองไม่เห็น <laughs> อยู่ตรงไหนเนาะ ก็อยู่ประยำใต้ฐานหลวงปู่นี่แหละ แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน เข้าไปแล้วก็หายเลย ไม่เห็น อยู่ไหนเนาะอยู่ไหนเนาะไม่เห็น โอเคครับ ลำลากันไปสำหรับคุณผู้ชมเดี๋ยวขอดูฝาเครื่องดื่มก่อนนิดหนึ่ง ฝาเครื่องดื่มก่อนหนึ่งหกแปดอ่ะหนึ่งหกแปด อ่าหนึ่งหกแปด ที่จุดวันนั้นเอ็ดจำได้อยู่ฝาเครื่องดื่มเนาะ หนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งสี่สองหนึ่งสี่สอง น่าจะใช่จุดตั้งวันแรกไอ้ไปถวายวันแรกบ่หนึ่งสี่สอง นะหนึ่งสี่ หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันก็เป็นสี่เจ็ดได้เหมือนกันนะ ก็โอเคนะครับงวดนี้ก็ได้มานี้เด้อนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ สาธุสาธุ ให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อนะครับเนาะ สาธุสาธุขอบคุณครับ สวัสดีครับผม